คือหมายความว่าให้พ่อมานี่บัดนี้ถือว่ามื้อนี้เป็นไฟบังคับเนาะ
ไฟบังคับ
ครับไฟบังคับบัดนี้พ่อบ่เคยเป่าแคนก็ให้พ่อเป่าแคน
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะพ่อเนาะ
ครับ
มื้อนี้รู้สึกจะได้มื้อนี้ตึ๊บขึ้นพ่อเมื่อวานขึ้นได้เมื่อวานนี่ก็เลยว่าบ้ามื้อเช้า
ครับ
มื้อเช้านี่ที่โทรหาอีพ่ออีพ่อเขามาหาซะหน่อยซะหน่อยก็เลยว่าซะดิก็เลยได้โทรหาอีพ่ออีพ่อเขามาหานะครับ
โอ้
กันไหน
บาดนี้คือจังซี่นะลูก
ครับ
คือหมายความว่าให้พ่อมานี่บัดนี้ถือว่ามื้อนี้เป็นไฟบังคับเนาะ
ไฟบังคับ
ครับไฟบังคับบัดนี้พ่อบ่เคยเป่าแคนก็ให้พ่อเป่าแคนลูกชายนี่ สิ ว่ามักหมอลำก็สิลำบ่นั่นเถาะ
กะล่ำแต่ว่าจักสิล่ำมวนมวนโมโหด้วยบัดนี้ ฝากพี่น้องด้วยนะครับอีพ่ออีแม่ที่กำลังเบิ่งอยู่นะครับเด้อบ่แม่นหมอลำแต่ว่าหมอลำจำเป็นมื้อนี้ อยากล่ำสู่พี่สู่น้องฟังซื่อดอกนะครับเสียงมวน จังได๋ก็เหตุติเหตุชมให้แน่นะครับก็สิใครกว่า เด็กน้อยให้ดอกน้องพอเนาะ
หมอลำจำเป็นหมอแคนจำเป็นเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
ช่วงนี้ <coughs> พอเป็นการเสียเวลาบัดนี้ให้พี่น้องเฮา ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับจากผู้จัดการเฮานะครับให้พี่น้องเฮาได้รับชมรับฟังได้ณโอกาสนี้ครับเชิญครับ
ครับครับ โอ้ย ละฟ้า เอ๋ยฟ้าห้องปังทางกำพุนเป็นไดหนอนอละยาย มาบัดนี้มีของดีกะบอกต่อ เสน่ห์นออีพอทานโอ้ยแม่ทาน กำลังฟัง ผมลำลองเด้อ เด้อทุก ท่าน มาบัดนี้อารยะเฮามือนี้มีรถดีให้เลือกหลายเด้อพี่น้อง หากกำลังมองหาให้เฝ้ามาเด้อจองไว้ เพิ่นมีโปรโมชั่นให้หลากหลายอยู่สั้นตัวแม่เอ๋ย เสื้อรถได้หอดงัวแถมหอดค่างวดให้อยู่ไกลไกลให้แวมา มีหมองเดียวในแผ่นลาอารยะยนตกิจนี่แล้ว ศูนย์จำหน่ายรถมือสองมาตรฐานอยู่ทางพี่ หากบ่ดีสิบ่เว้า หากบ่เอาสิบ่ว่า พร้อมให้บริการกันแล้วนะ15 สาขาอีสานไต่อยู่ไกลไก่ให้แวะถาม ละผู้นั่งหัวยุ่มยามน้อยุ่มยามมีแล้วไป น้อรถขับนี่แล้ว แม่นมองหารถรุ่นใดให้ไทยถามเข้ามาได้ รถกระบะเฮามีให้เก๋งน้อยใหญ่จอดใส่ลายแม่เอ๋ย เชิญท่านเลือกเอาเลยรถดีมีราคาถูกเอาให้ลูกชายแน่เปียง ประกาศดังเปียงเปียงน้อเปียงเปียงออกรถง่ายบ่มีเงินดาวนี่แล้ว ขอแต่มีเครดิตบ่ติดหยังตั้งแต่กี่ สิเฮ็ดหน้าปีหรือหน้าห่วยแม่นสิเปิดร้านเสริมสวยก็ออกได้แบบง่ายๆถึงสิรับจ้างรับบายขายของช้ำดอกอยู่บ้านก็ออกได้ง่ายปานยังโอ้โหย โอ้โหย เลียน เราฟังเสียงฟ้าห้องหวนคือศิลาจากแล้วว่าปีหน้าจังพบกันเฮ้ย ลาทงอีสานยามนี้นั้นเห็นแล้วมวนชวนลงไหล ยืนคันแท้แนมไก่ไก่นกไก่นาทลา ลอน ลาเบิงคุณแม่ พอใหญ่สาเพิ่นลงตอนไปดักป่าบนหน้าลุม เข้าแตกก่อเขียวจุ้มกุมเสียงปลาเข่งดีดบอลปลาสิวหน่อยไก่แห้งลายเฮ้ย ลาคืนฮอดเด คืนฮอดเอื่อยละอายผู้ไก่ถิ่นดินอีสาน ไปทำงานอยู่เมืองไก่อยู่จังได้ นอทาง พุ่น ลากข่าวทีวีสั่งมาวุ่นมีหลายซุ่มวุ่นหลายฝ่าย ลากขันลำบากอยู่เมืองใหญ่กับอีสานบ้านเขา มากิน เขาแม่นบายป่า และอยู่บอนใดในแผ่นลาสิสุขทอดอกเฮือนเฮา ย้ำใจเหงาให้คืนมาจำปนป่ากะสุกลน ชีวิตคนไทยบ้านคนอีสานเว้ากันง่าย มาเบิ่งเด้ อย่ำตะเว้นคอยบายก่อเข้าเขียวแสงแดดตองโอ้ยมองแล้วก็แห่งงาม ลาฝูงหมูป่าเต้นตื่นน้ำขันแท้เกี่ยวสิบืนหนี ป่าคอตีบืนตกหลุมพ่อใหญ่สาเพิ่นดักไว้ ลาแถวหน้าเทิงหน้าไตแนมไปใส่น้ำหล่นปลี เสียดายเด้ ปลาลูกคอกะลงลีเสียงพ่อลุงแม่ป่าเพิ่นถามทวงแม่นข่าวข่าว ลาถามข่าวถึงลูกเต่าสิมาบอออกพรรษา ฝากเงินมาให้พ่อปุ๋ยแน่บ่นอลูกชาย โตน ลาหน่อยบ่โดนเสียงกองแรงยาคู่เจ้าดังมากองหวนหวน ได้ฟังแล้วสั่งมามวนคือดนตรีกอมทุงโอ้ยฟัง แล้วแห่งสะอ่อนเฮ้ย และนี่ละคำคาก่อนทองถิ่นดินอีสาน เป็นวิมานของคนจนแม่นนั่งโพนกะสุง ลำ ไหลยามฝนลาป้าพ่อน้ำไหลลงท่ออยู่กลลี กลับมาเด้อน้องพี่ แต่งชุดสีนอโกโก มาเดินทาย ไม้ทงนาเด้อคนไข้ เด้อ เด้อแฟน เด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเนาะ
โอ้จังสีนี่แม่เว้ย
เดี๋ยวพอ
พ่อบ่นึกบ่ฝันถ้าว่าบ่เคยล่ำนี่พี่น้องก็คือสิบ่เชื่อดอก
บ่เคยล่ำอีหลีวะ
แต่ว่าโอ้ยสุดยอดสุดยอด
โอ้ต้องขอบคุณอีพอหมอแคนขอบคุณอี
ครับครับ
เป็นถึงหมอแคนเป็นถึงหมอลำอยากให้เป็นหมอยังเป็นได้เบิดผู้ดีนะครับ
ครับครับ
อีพอของผู้ขานะครับนะ
บ่เป็นแต่หมอผีครับ
เอา
นอกจากนั้นเป็นหมอแคน
ครับ
เป็นหมอลำแล้วก็พร้อมเป็นหมอเป่าเด็กเล็กเด็กน้อยหรือว่าเป็น้
ครับ โอ
ตาแดงหรือว่าเป็นหยังพ่อก็เป็นหมออยู่ได้
ขี้คลิปตอน ปลาดุกตอนสิพ่อ
เป่า เป่า
อ๋อครับ
อย่างเดียวพอเป็นหมอครับว่าบ่เชื่อก็ลองๆเบิ่งให้พ่อทดสอบมึงก็ได้นะครับ
ครับโอ้
จังซั่นล่ะบัดนี้พ่ออยากฝากไว้จังซี่บัดอยากฝากไว้กับพี่กับน้อง ทุกหม่องทุกบอนหรือว่า บริษัทของเฮานี่มี15บ่โอ
15 สาขาครับพ่อ
้ 15สาขา
ครับ
อยากฝากพี่น้องไว้ทุกหม่องเด้อครับเด้อ
ครับ
ถ้าอยากได้รถมือสองมีคุณภาพมาตรฐานนี่นะครับให้ มาหาโลดครับพี่น้องครับ
ครับ
บริษัทของเฮาเนาะ
ครับอารยะครับพ่อ
โอ้อารยะเนาะโอ้ยพ่อก็ลืม
ครับ โอ้โหย เหลียวแน่เบื้องอีกครั้งธนาคารกับบริการด้วยใจทุกถิ่นที ขอบพระคุณแบงก์กรุงศรีเกียรติหน้าคินธนาชาติไทยพาณิชย์พร้อมกับพ้องกัน ส่วนว่าเงื่อนไขนั้นก็เป็นไปตามธนาคารเพิ่นกำหนด หากเบ้าถึงเรื่องรถให้เสือเฮาได้เอาไว้ ประกันเครื่องและเกียร์ให้1 ปีพุ่นใดเจ้าหูบอแม่เอ๋ย แต่ป่านนั้นยังบ่พอแถมหอดงัวให้ไปเลี้ยงแต่เพียงเจ้าบ่คืดตัง มีเท่าใดให้บ่ยังน้อบ่ยังบ่ต้องห่วงเด้อแม่ผมนี่แล้ว ยังคอยถ่ายอยู่นะทุกสาขาบ่อนใดไกล และยาเก่งใจดอกเด้อทานฝากบอกข้าวประสานอำเภอไกลให้ไปเบิงให้ไป เบิง ถ้าไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงโทรสอบถามเอาก็ได้ยินดีให้คำปรึกษา 084เด้อโตนา8288902จำง่ายง่าย ได้ทั้งเช้าทั้งบ่ายพร้อมรับสายอีแม่เจ้ามือถือเข่าแห่งอุ่นใจ บ่มีเงินจักบาทก็ได้เอาให้ง่ายเนอปานหยัง หากว่าเว้าถึงเรื่องรถเสียวไปส่งเด้อถึงบ้าน ละขอบพระคุณทุกๆท่าน ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ยังหักยังมั่นแก่น ขอบพระคุณที่แน่นแฟนโอ้ยโอ้ย เสมอด้วย แม่นดังกันอะไร โอ้ยโอ้ย โอ้ยหนอโอ้ยหนาโอ้ย โอ้ย ลานาง อ้าวขอบคุณครับเป็นมวนจังหน่อยบ่เนาะอีพ่ออีแม่ผู้อยู่บ้านเนาะเป็นไดอีพ่อบ่แม่นหมอลำเด้บ่แม่นหมอลำ
โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้ย พ่อว่าฟังเพราะก็ว่าใครก็เด็กน้อยให้อยู่เด้
โอ้ยเอา
โอ้ดีดีดีอะไรดี
ฝากเด้ออีพ่ออีแม่เด้อใครแม่นจะได้รถนะครับจะได้รถน้อยพอเนาะตามเนื้อหาสาระที่ผมว่าไปในก่อนลำหั่นละนะครับ
ครับครับครับ แม่น
มีหม่องใดกะพี่น้องอยู่ไกลบางใดก็ไปแวะทุกสาขา15บอน
ทุกสาขา 15บ่อน
ครับ
ใกล้หมองใด
ไปหมองหัน
ไปหมองหัน
ครับ
คอยบริการประทับใจด้วยรอยยิ้มมื้อนี้บ่ต้องห่วงพี่น้อง
ครับ
อยากได้รถ
ครับ
มือสองนะครับแต่ว่าซ้ำของใหม่เลยพี่น้องครับ
ซ้ำของใหม่ซ้ำของใหม่นะพ่อ
ครับซ้ำของใหม่รับประกันคุณภาพบ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับแต่มาดีแน่แต่ว่าบริษัทของเฮานี่
ครับ
มีพอกะออกอยู่นี่ละรถก็ได้พอ
ครับ เนอะอีพอออกมันเป็น2-3
ออกอยู่นี่
คันแล้วบ่
โอ้ยสองคันรถตู้พอก็ออก
ครับ
ไอ้
ดีแม็ก
บักซี่ประตูดีแม็กเนี่ยพ่อก็ออกแต่ว่าใส่มานี่จนพ่อสิตายที่จางแล้วยังบ่ทันว่าสิได้ขึ้นได้สอบเลยหรอ
4 ประตูพ่อก็ออกครับ
โอ้สุดยอดอีหลีอะแน่นอนอีหลี
เอาครับครับ
ยอมรับยอมรับ นี่คืออยากฝากพี่ฝากน้องครับผู้จัดการใจดีมีหยังกะคุยกันได้ครับ
นะครับ ครับ
แต่ว่าซื้อรถมาเอารถอยู่นี่ แต่ว่าได้งัวพร้อมนะครับพี่น้องครับ
แต่งัวพร้อมครับ
เออบ่ต้องห่วงในยุคนี้ในยุคโควิดนี่พี่น้องบ่ต้องห่วงครับ
ในยุค ครับ
เออมานี่ บ่ต้องห่วงกับทุกสาขาได้เลยครับผม
ได้เลยครับผม
นะครับครับครับ ขอบคุณหลายๆครับ
เอาขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามรับชมเนาะ
ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้เนาะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่พอนำนะครับขอบคุณ
ครับผมครับครับ
ท่านผู้ชม
แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง
ครับครับ
ทุกท่านที่รับชมหรือว่าเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ต่อๆได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
แมนแมนครับแมนครับ
ฝากไว้ด้วยใจและอ้อมใจครับขอกราบแทบเท้าครับผมครับครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ